คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับนะเราก็อยู่กับช่องหลักของเรานะครับกับเกมลูกรักของเราเหมือนเดิมนะครับ กับ Caishen Wins นะครับทุกคนนะ ก็เดี๋ยว นะรอบนี้นะครับผมจะมาเล่นทุนห้าร้อยนะครับทุกคน ทุนห้าร้อยนะครับเดี๋ยวแต่รอบนี้ผมปกติคือผมมาถึงผมก็จะซื้อซื้อซื้อเลยใช่ปะแต่รอบนี้ผมจะไม่ซื้อนะเว้ยผมจะมา ปั่นปั่นก่อนทุกคนนะปั่นไปปั่นมาปั่นแล้วก็ปั่นปั่น <laughs> ปั่นแล้วปั่นแล้วก็ค่อยซื้อนะครับทุกคนนะเดี๋ยวมาดูเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ เดี๋ยวเราทดลองไปก่อนนะครับสักสิบหมุนก่อนนะครับนะออโต้นะครับสิบหมุน อ่าเราต้องลองนะครับไม่ลองไม่รู้นะ คือที่ผมเล่นอย่างนี้ทุกคนนะเพราะที่อาจจะเช็คไงเดี๋ยวเรา ครบเดี๋ยวหมุนรอบนี้ผมจะกดอีกสิบหมุนนะครับโดยการเปิดเทอร์โบ เฮ้ยแต่รอบนี้ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับนะ อ่าพลังหมดทั้งสิบรอบแล้วก็สิบรอบนะ แล้วก็จะเราผมจะเลือกว่าเราจะเล่นแบบไหนดีนะครับนะเราเลือกได้เราก็เล่นไปนะครับ แต่เราก็ไม่ใช่ว่ามันเอ๊ะ ต้องเล่นแบบนั้นตลอดนะเราก็ค่อยสลับปิดสลับ คือเวลาเวลาปั่นนะทุกคนนะเราต้องกด เปิดปิดเทอร์โบด้วยเว้ยนะเปิดปิดเปิดปิดนะครับ ดูสถานการณ์เนี่ยมันไม่ค่อยจ่ายหรือมันแกกักกักอ่าเราก็เปิดเราก็ปิดสลับกันไปนะครับนะ ถามว่าสายปั่นนะทุกคนนะ รอบนี้ก็เหมือนกันนะเมื่อกี้หมดไปแล้วสิบหมุนนะแต่รอบแล้วก็มาต่อกับสิบหมุนโดยการเปิดเทอร์โบ นะครับทุกคน นะ ส่วนกิจกรรมนะครับกิจกรรมผมจะมีมาให้เล่นพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาประกาศกิจกรรมให้ทราบกันนะครับว่า จะให้ทำอะไรนะครับนะ ใครไม่อยากพลาดกิจกรรมนะครับก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมนะ ทั้งช่อง ไรอันคิง ช่องหลักนะครับแล้วก็ ไปฝากกดติดตามนะครับช่อง ไรอันคิง Official ให้ด้วยนะครับหรือว่าช่องสำรองของผมนั่นเองนะครับผมนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ผมประกาศกิจกรรมให้เล่นนะครับนะ พรุ่งนี้วันอะไรวันศุกร์ใช่วันศุกร์นะเดี๋ยวผมจะประกาศนะครับทุกคน ไป ไปไหน คือช่วงนี้ทุกคนผมบอกไว้เลยว่าอุ้ยเข้ามาแล้วครับทุกคน เข้าฟรีแล้วครับ แปดสิบก็เท่ากับว่าห้าร้อยพอดีนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอหมุนสักนิดแล้วกันนะครับไม่เยอะไม่เยอะสักสิบสี่นะครับทุกคน เอ้า โอ้โห เฮ้ย คือ จะหมุนสักสิบสี่เองนะ โอ้โหของฟรีตกดำเฉย เออจริงๆทุกคนนะแล้วผมจะบอกนะว่าช่วงนี้อาแปะ โอ้โหแปะนอนมาว่ะ คืออาแปะอะช่วงนี้ทุกคน เวลาเรามาถึงเราก็ซื้ออะผมรู้สึกว่าช่วงนี้นะช่วงนี้ไม่ work เท่าไหร่ทุกคนนะเพราะว่าตกดำบ่อยมาก บอกเลยว่าตกดำบ่อยมากอาแปะช่วงนี้นะครับนะหาว่าเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนนะไปเล่นเกมอื่นก่อนก็ได้นะครับทุกคนนะ เออ จริงๆผมเล่นมาแบบโอ้โหซื้อแบบ ตกดำตกดำไม่ไหวนะครับทุกคนนะผมเลยแบบลองเปลี่ยนแบบมานั่งปั่นดูปั่นปั่นแล้วค่อยๆซื้อมัน work กว่าทุกคนนะ อ่ะเลยรอบนี้ก็เลยอ่ะก็เอาทุนมาห้าร้อยก็แล้วกันนะครับแล้วมาปั่นปั่นไปก่อนนะครับทุกคน ก็คือผมเล่นเบสิบอาจจะซื้อห้าร้อยอ่ะ หาว่ามันแบบไม่ถึงอ่ะอาจจะซื้อไม่ได้นะทุกคนนะแต่ว่าเดี๋ยว เราเล่นไปมันแตกนอกแตกไรเนี่ย เกินห้าร้อยผมก็จะซื้อนะครับ ผมว่าแตกนอกช่วงนี้มาโอเคอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆอ่ะ มาอีกแล้วมาให้ลุ้นอีกแล้วมาให้ลุ้นไม่เป็นไรไม่ตกดำไม่อยากตกดำเท่านั้นเนี่ย <laughs> คือช่วงนี้ตกดำบ่อยๆทุกคนนะบอกเลย เลี่ยงได้เลี่ยงไว้ก่อนนะไปเล่นเกมอื่นได้นะครับทุกคนนะหรือว่าไปเล่นเกมพวกสายปงสายปั่นไปก่อนนะครับ ก็ขออภัยในเสียงแจ้งเตือนด้วยนะครับนะเป็นของกลุ่ม Lucky Time นะครับก็เป็นกลุ่มพูดคุยนั่นเองนะครับทุกคนนะคอยแจ้ง เวลาในการเล่นเกมคอยและคอยแบบเวลาเพื่อนๆในสมาชิกเล่นมีคนแตกเสียอะไรเกมอะไรบ้างก็จะ ส่งมาในกลุ่มนะเพื่อที่จะเออให้เราเนี่ยได้รู้ว่าเอ้ย เอดีไหมหรือไม่ไปนะหรือว่าจะเล่นนอกเวลาอะไรเงี้ยอ่ะเผื่อว่าจะเล่นนอกเวลาแต่เพื่อนๆก็ไปเล่นไงทุกคนนะหากว่าจะเล่นในช่วง Lucky Time เวลามีแจ้งมาก็ได้นะทุกคนเออก็เป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มเพิ่มโอกาสให้กับเรานะครับทุกคนนะแต่ก็บอกไว้ตอนนี้ก่อนนะครับว่ามันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า เกมแบบนี้ทุกคนมันไม่ได้ให้อะไรเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับนะมันมีได้มีเสียนะครับมีขึ้นมีลงนะครับ ก็ แล้วแต่เรานะครับนะอยู่ที่เราด้วยเราเล่นนะครับตอนที่ว่ามันแตกแตกแตกเนี่ยเราจะหยุดไหมหรือว่าตอนที่เราเสียแล้วเราหัวเราะเนี่ยเราจะหยุดไหมนะครับนะ เออ <coughs> อ่ะ ห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วครับ แปะนอนมาอีกแล้วทุกคน ช่วงนี้บอกเลย ปั่นนะครับ อย่าซื้อครับ ช่วงนี้ปั่นนอกดีกว่าครับ เหมือนว่า พี เอ็ม มันปรับเปลี่ยนนะทุกคนนะ เรา เรา เราเป็นคนเล่นเราก็ต้องดูสังเกตมันดีๆว่า ว่าช่วง ช่วงนี้มันเป็นแบบไหนตัวเกมมันไปในแนวทางไหนเนี่ย เออ เราต้องสังเกตดูดีๆครับ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ เอาแบตสิบนี่แหละไม่ลดแล้วครับ เอาแบตสิบไปเลยนะครับ อันนี้หากว่าเสียก็ไม่ต้องโทษใคร โทษตัวเองนะครับ เพราะว่าอยากซื้อ หากว่าได้ก็ ก็ได้เราไงทุกคนนะ ไม่ได้คนอื่นนะ เพราะเราเป็นคนเล่นนะครับ โอ้ย อ่า อ่ะ ผมจะหมุนสิบ เอ่อ สิบสองคูณยี่สิบนะครับ โดยการกด สิบหก ให้ได้ สิบหก ก่อนนะครับ อ่า อันเนี้ย เทคนิคเนี้ย เทคนิค สิบสอง ยี่สิบ นี่ผมแบบเล่นบ่อยบ่อยอ่ะ ใครที่ดูที่ติดตามผมมันก็จะรู้อ่ะ อ่ะ ผมก็จะเล่นมา สิบสอง ยี่สิบ สิบสี่ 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 สิบหก สิบสอง สิบหก ประมาณเนี้ยทุกคนนะ และวิธีการกดก็ทุกคนก็สังเกตดูนะครับนะ คือแต่ก็มันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่คุยไว้นะ ที่บอกไว้นะครับนะ อ่ะ เรามาลุ้นกันนะ ได้มาแล้ว สิบสองคูณยี่สิบ ปั๊บ เจ มาก่อนเลย ร้อยยี่สิบ ต่อด้วย Q ไหม ประทัด ไอ้ Q ไม่ลงว่ะ ไอ้ยะ อ่า เอ๊ะ ชิงฉับครับ ชิงฉับว่าไงต่อด้วย อื้อหือ ไม่มีคอมโบอ่ะ ปะโธ่ ไม่มีคอมโบอะไรให้เลย นะ ใครที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลุ่มนะครับ Lucky Time นะ ลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยครับ ทักมาพูดคุยกันก่อนได้ครับ เฮ้ย แปะนอน โอ้ย คิวไม่ลง แล้วก็จริงๆ คิวลงนะ แล้วปลาทองโทษมันไหลต่อไง เพราะมีแถวสามด้วย เสียดายนะครับ Lucky Time นะ ก็ทักมาได้เลยครับ ลิงก์แรกใต้คลิปนะ ทักมาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผมมา เจ ไม่ใช่เจดิ เคนะครับ เจ มาทุกคนเป็นเป็น Y ครับ ช็อตนี้ว่าไง ช็อตนี้ว่าไง แปดร้อยแปดสิบ อื้อหือ scatter สามตัว แล้วฉิงฉับฉิงก็ไม่ลงให้ด้วยนะ แถวสาม ไป อ๋อ อ่ะ สองหมุนครับ สองหมุนสุดท้าย ประทัดมา โอเค อ่ะ คือตอนนี้ผมโอเคได้สุดแล้ว เราได้กำไรมาแบบเหลือๆทุกคน ไม้สุดท้าย อืม จบนะครับ ไม่ได้ ไม่จ่ายนะครับ ได้มา สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ กับ แปดสิบ ซื้อไป ห้าร้อย นะทุกคนนะ สิบสอง ยี่สิบ หมุนนะครับ ก็สรุปนะครับ เราได้กำไรอยู่ที่ประมาณ สองพัน สองพันสี่ สองพันสี่ร้อย นะครับทุกคนนะ อันนี้กำไรนะครับ กำไร สองพันสี่ร้อย ทุนห้าร้อย ก็ถือว่าโอเคมากนะครับทุกคนนะ ก็ต้องการนั่นแหละอย่างที่บอกไปนะ คือผมก็ยังมีกลุ่ม Lucky Time อยู่นะครับ ก็ต้องการเพิ่มเติมนะครับ ลิงก์แรกใต้คลิปได้เลย ทักมาได้นะครับ พูดคุยกันก่อนได้นะครับ ผมไม่ว่ากันนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็จำคติอันนี้เอาไว้นะครับว่าได้มากได้น้อยดีกว่าเสียนะครับ หัวร้อนๆก็หยุดไปนะ อย่าเป็นเล่นนะฮะ เตือนด้วยความหวังดีนะครับผมนะ อย่าไปหวังอะไรกับมันเยอะนะครับ ของแบบนี้มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับทุกคนนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาประกาศกิจกรรมนะครับ ใครไม่อยากพลาดก็ติดตามเอาไว้นะครับผม ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย